สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับ ATube ช่องนี้ช่องเดิมค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่สละเวลาเข้ามารับชมช่องรวมถึงท่านที่ช่วยดูโฆษณาจนจบให้ด้วยและหลายๆท่านที่ช่วยเขียนคอมเมนต์ให้ข้อมูลข่าวสารอัปเดตต่างๆมาให้อย่างมากมายเลยเป็นพระคุณอย่างสูงนะคะสำหรับคลิปนี้เรียกได้ว่าเป็นเรื่องทางการหน่อยนะ เรื่องทางการอะไรเอค่อนข้างซีเรียสนะบอกก่อนว่าคลิปนี้ค่อนข้างซีเรียสนิดนึงหลังจากที่เมื่อวานเราเต็มอิ่มโอ้โหกับภาพเซตหลายๆอย่างความหวานที่พี่น้องนะคะเสิร์ฟออกมาให้เหล่าแฟนๆได้จิ้นได้แบบ happy ยิ้มกันตลอดวันบอกเฮ้ยมันวันนี้มันวันอะไรอะยิ่งกว่าถูกหวยอีกคือแบบรัวๆเลยมีแต่ข่าวดีของพี่หลิงกับน้องออมเนาะพอมาวันนี้ค่ะออกมาเป็นอย่างจริงๆมันออกมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วล่ะแต่ว่าเอเพิ่งจะเห็นนะ ก็ออกมาประมาณเมื่อวานตอนบ่ายๆแล้วประกาศจดหมายน้อยค่ะมาดูกันหน่อยจดหมายน้อยจากอะไรเขาเรียกตัวเองว่า3สถานีร่วมนะ3สถานีร่วมมีที่ไหนบ้าง ถ้าให้เอดูจากหัวจดหมายน้อยเนี่ยน่าจะเป็นโลโก้ของแฟนเบสของน้องหลิงน้องออมนะคะที่อยู่ฐานเบสอยู่ที่ประเทศจีน3สถานีด้วยกันนะเดี๋ยวซูมเข้าไปใกล้ๆก่อนอันนี้ภาพมันเล็ก ก็จะมีแฟนเบสของน้องออมออมเล็ตนะคะแล้วก็ CN ก็คือ China อันที่สองหลิงออมอันนี้บ้านคู่หลิงออม Data Group ก็ CN เหมือนกันก็คือ China และสถานีที่3ก็คือหลิงหลิงควอง CN ก็คือทางบ้านเดี่ยวบ้านคู่3บ้านเลยของเบสอยู่ที่ประเทศจีนออกอย่างนี้ค่ะเขาออกเป็นทั้งภาษาไทยและอังกฤษเลยนะคะค่อนข้างซีเรียสนะนี่เขาบอกว่าเมื่อทราบข่าวเกี่ยวกับสถานที่จัดงานแฟนมีตบางแห่งในอนาคตหลายคนมีความกังวลเกี่ยวกับงานพบปะแฟนคลับของหลิงออมที่จะจัดขึ้นในไต้หวันในฐานะแฟนคลับจีนของหลิงออมเราขอยืนยันการรักษาความสมบูรณ์ของอำนาจอธิปไตยของประเทศหลังจากที่ได้รับความกังวลจากหลายคนเกี่ยวกับความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นในอนาคต3สถานีนั่นก็คือ @หลิงออม Data Group @ออมออมเล็ต CN และ @หลิงหลิงควอง CN ขอนำเสนอข้อเรียกร้องที่สมเหตุสมผลในนามของแฟนคลับจีนดังนี้ข้อแรกหลีกเลี่ยงการทำให้ประเด็นอำนาจอธิปไตยของจีนไม่ชัดเจนจากเจ้าหน้าที่ ข้อที่ 2 ออกประกาศก่อนงานพบปะแฟนคลับเพื่อแสดงการรักษาและเคารพอำนาจอธิปไตยของจีนอย่างแน่วแน่ และข้อ 3 เมื่อเลือกผู้จัดงานแฟนมีตติ้งต้องตรวจสอบจุดยืนทางการเมืองของพวกเขาอย่างเข้มงวด ทั้งนี้เราหวังว่าบริษัทของท่านจะให้คำมั่นที่จะหลีกเลี่ยงความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นในงานเช่น การห้ามนำธงที่เกี่ยวข้องเข้าสถานที่จัดงาน ผู้จัดงานต้องห้ามคำพูดหรือสัญลักษณ์ที่อาจทำให้เกิดความแตกแยกเกี่ยวกับอำนาจอธิปไตยและความสมบูรณ์ของดินแดน ในกิจกรรมแฟนมีต เราหวังว่าบริษัทของท่านจะพิจารณาข้อเรียกร้องของเราอย่างจริงจัง ตรวจสอบให้ละเอียดเพื่อให้การจัดงานเป็นไปอย่างราบรื่น และหลีกเลี่ยงการกระทำใดๆที่อาจทำให้เกิดข้อขัดแย้งได้ นอกจากนี้เรายังหวังว่าบริษัทของท่านจะเตรียมพร้อมและวางแผนให้ดีล่วงหน้า เพื่อให้กิจกรรมมีความปลอดภัยและเป็นระเบียบ และแฟนๆสามารถเพลิดเพลินกับโอกาสที่หายากนี้อย่างสบายใจ นอกจากนี้พิจารณาจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงนี้ เราเชื่อว่าการสร้างช่องทางการติดต่อที่เสถียรและมั่นคงกับบริษัทของท่านเป็นสิ่งสำคัญสำหรับการพัฒนาในอนาคตของหลิงออมแฟนคลับทุกคน รวมถึงเจ้าความรัก Angel Golden และออมเล็ต นะคะ วงเล็บลำดับไม่ได้เรียง หวังว่าสถานีโทรทัศน์ช่อง 3 ของประเทศไทยจะพิจารณาข้อเสนอของเรา เปิดช่องทางติดต่อแฟนคลับ และให้คำมั่นว่าจะให้ข้อเสนอแนะอย่างทันท่วงทีและมั่นคง ขอบคุณครับ แล้วก็ขอบคุณค่ะนะ แล้วก็มีเป็นภาษาอังกฤษออกมาอธิบายอีกที เพื่อความเข้าใจที่ตรงกันก็คือเป็น 3 บ้าน based in China นะคะ ก็คือตั้งอยู่ที่ประเทศจีนเลย เขาออกจดหมายน้อยมาแล้ว จะว่าเป็นอะไรหรอ เป็นคำเตือนก็ว่าได้นะ หลังจากที่ออกจดหมายนี้ เขาก็คือเขียนถึงสถานีโทรทัศน์ช่อง 3 โดยสรุปก็คือต้องระวัง ในการที่จะไปจัดแฟนมีตที่ไต้หวัน เพราะอาจมันเป็นประเด็นที่เซนซิทีฟ เขาไม่อยากจะบอกว่า เดี๋ยวมันจะหวั่นเกิดประวัติศาสตร์ซ้ำรอยที่ฟิลิปปินส์ เอาจริงที่ฟิลิปปินส์ก็คือน่าจะอย่างนั้นละค่ะ เขาก็เริ่มรู้แล้วล่ะ บัตรขายไม่หมด แล้วงานอะแทรกมาให้นิดนึงวันนี้แฟนฟิลิปปินส์บอกว่าเขาเตรียมแล้วนะ เนี่ยติดป้ายและต้อนรับน้องหลิงน้องออมนะคะ ที่จะจัดแสดงวันที่ 6 นะคะ ก็เรียกได้ว่า ไม่ ถ้าพูดกันตามตรงอะนะพูดกันจากใจจริงก็คืออาจจะดูไม่ได้ ยิ่งใหญ่อลังการเท่าที่จัดที่เมืองไทยหรือว่ามาเก๊าฮ่องกงที่ผ่านมามีบ้างหรือว่านี่อาจจะเป็นแค่ส่วนหนึ่งเดี๋ยวรอดูต่อไปละกันอาจจะมีมากกว่านี้เดี๋ยวรอดูแต่ที่แม่จีนเขารณรงค์ไม่ซื้อบัตรแฟนมีตที่ฟิลิปปินส์ก็อย่างที่ทราบกันดีนะเอทำมาหลายคลิปแล้วก็คือเรื่องปัญหาทางการเมืองละล่ะ ที่ว่านะข้อพิพาททางด้านทะเลจีนใต้และทุกคนก็รู้ดีว่าฟิลิปปินส์เขาเอียงข้างไปทาง อเมริกาซึ่งตอนนี้มันคุกรุ่นมากอ่ะมันจะสงครามโลก จะเกิดขึ้นวันไหนยังไม่รู้เลยคือมันหมิ่นเหม่มากแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเอไปอ่านคอมเมนต์หลายคอมเมนต์ของแม่จีนพี่สาวจีนบอกว่าเธอประเทศชาติเหนือกว่าไอดอลถ้าถึงเหตุการณ์จริงๆที่ต้องเลือกแน่นอนค่ะเขาเลือกประเทศชาติคือประเทศจีนนะเขาพูดออกมาแล้วค่ะแต่อันนี้เป็นแค่บางคอมเมนต์นะแต่ส่วนมาก เชื่อเอซีเขาก็คือรณรงค์อ่ะชาติต้องเหนือกว่าอื่นใด สุดท้ายแล้วถ้า ช่อง3จัดไปจัดแฟนมีตที่ไต้หวันแล้วถ้ามันมีประเด็นหมิ่นเหม่อะไรที่ sensitive นิดเดียวคือต้องบอกก่อนว่าไต้หวันเนี่ยยิ่งหมิ่นเหม่ยิ่งกว่าฟิลิปปินส์อีกนะเหตุการณ์เขาอะ เพราะว่าอย่างที่เรารู้กันเขามีเรื่องเกี่ยวกับว่า อำนาจอธิปไตย จีนถือว่าไต้หวันเป็นหนึ่งในจีนใช่ป่ะแต่ไต้หวันเขาก็ยังจะยืนหยัดว่าเขาก็เป็นหนึ่งในประเทศเขาเป็นประเทศหนึ่งในโลกนี้เขาไม่ใช่อยู่ใต้จีนนะคะแต่จีนก็บอกว่าไต้หวันเป็นของจีนใช่ไหมเนี่ยมันก็เลยมันยิ่งเป็นประเด็น sensitive ยิ่งกว่าฟิลิปปินส์ซะอีก เขาบอกว่าเอาจริงๆนะถ้าจัดที่ไต้หวันแล้วมันจะเรื่องมันมีเรื่องอะไรที่ต้องระวังเยอะอย่างนี้แล้วมัน อาจจะเรื่องเล็กกลายเป็นเรื่องใหญ่เขาบอกอย่าไปจัดที่ไต้หวันจะดีกว่าไหมอันนี้เป็นแค่บางคอมเมนต์ที่เขาแนะนำนะเพื่อหลีกเลี่ยงประเด็นอ่อนไหว เขาบอกซ้ำๆกันเลยว่าพี่สาวจีนนะเขาบอกเขาเข้าใจ ว่าน้องหลิงน้องออมอ่ะเขาก็อยากจะให้น้องหลิงน้องออมอ่ะดังไปทั่วโลกแล้วก็ออกแฟนมีตไปทั่วโลกได้เดินทางไปโน่นไปนี่อะไรอย่างเงี้ยเพื่อขยายความดังของน้องแต่บางประเด็นที่มันเป็นเรื่องอ่อนไหวทางการเมืองอ่ะ ถ้าช่องสามรู้อ่ะเราก็อย่าไปยุ่งอย่าไปเกี่ยวดีกว่าหลีกเลี่ยงให้ดีที่สุดเพราะตอนนี้มันไม่ใช่สถานการณ์โลกปกติไงมันแบ่งขั้วอย่างชัดเจนอ่ะเขาจะรบกันมีรบแหล่แล้วอ่ะเอก็ยังแบบเมืองไทยก็ยังดีนะยังได้น้องหลิงน้องออมมาหารายได้เข้าประเทศในขณะที่เศรษฐกิจมันย่ำแย่ขั้นสุด นะก็ยังได้น้องหลิงน้องออมนี่แหละมาสร้างชื่อให้เราแล้วก็ยัง on tour ถ้าใครที่ไม่ได้ติดตามสถานการณ์โลกก็อาจจะดูแบบก็ยังไม่เห็นมีอะไรเลยนี่น้องหลิงน้องออมก็ยังไปสร้างความสุขแล้วเหล่าแฟนคลับก็ happy ดีดากันอันนั้นมันแค่คล้ายๆว่า ให้ความบันเทิงในยามที่จิตใจมันห่อเหี่ยวกับเศรษฐกิจในทุกวันนี้คนทั้งโลกเป็นเหมือนกันหมดแต่ไทยเนี่ยเป็นเยอะนะเศรษฐกิจห่วยสุดๆเพราะว่า อย่างที่รู้กันว่าข้างบนเขาไม่ได้ทำอะไรเพื่อที่จะมารักษาผลประโยชน์ของประชาชนไทยเท่าไหร่เราก็ต้องช่วยกันเอง ทุกคนก็เลยเริ่มจะแบบเบื่อข่าวสงครามอะไรด้วยก็มาเทคความบันเทิงจากน้องหลิงน้องออมดีกว่าซึ่งเป็นความบันเทิงใจเดียวนะตอนนี้หลายๆคนอาจจะไม่ใช่แฟนคลับน้องหลิงน้องออมเขาก็ไปหาที่อื่นที่เป็นความบันเทิงใจเขา ไม่อยากเสพข่าวรบแล้วไงอิสราเอลตอนนี้ก็ยังรบกันแวบๆๆเพียงแต่ว่ามันเริ่มชาชินจนไม่อยากจะรับรู้ข่าวพวกนี้แล้วอะแต่จริงๆแล้วประเด็นอ่อนไหวพวกนี้ยังมีอยู่แล้วก็นับวันรุนแรงยิ่งขึ้น นะจากที่เอไป รับรู้มาก็คือว่าเอาจริงๆสถานการณ์ที่ฟิลิปปินส์กับจีนน่านน้ำตรงนั้นยังไม่ได้ถึงขั้นโหคนจีนเขาก็พูดซะแบบขีปนาวุธบินอยู่เหนือหัวแล้วยังจะมาหลิงออมอะไรฉันไม่ซื้อตั๋วไปหรอกเขายังไม่ได้ถึงขั้นแบบโอ้โหเครื่องบินรบอยู่เหนือหัวเราขนาดนั้น นะเขาแค่บอกว่าเอาจริงๆสถานการณ์สู้รบเขาอะเขาก็ไม่ได้อยากจีนอะเขาไม่ได้อยากจะทำร้ายประเทศฟิลิปปินส์เลยนะ อาวุธที่เขาใช้เขาไม่ได้เรียกว่าทหารด้วยที่ไปเฝ้าคุมอยู่น่านน้ำที่เกิดข้อพิพาทเขาเรียกว่าคล้ายๆยามอะ คล้ายๆเจ้าหน้าที่ยามที่ไปคอยตรวจดูความปลอดภัยความเรียบร้อยในน่านน้ำทะเลจีนใต้เขาไม่ได้ใช้คำว่าทหารเพราะถ้าใช้คำว่าทหารมันจะดูเหมือนเป็นเขตรบไปแล้วใช่ป่ะเขาแค่บอกว่าเขาเอาเจ้าหน้าที่ยามไปตรวจตาและอาวุธที่เขาใช้ก็เป็นเพียงมีดเอามีดอะไม่ได้ปืนนะก็คือเขารู้ว่าถ้าเกิดเขาใช้อาวุธของเขาที่ทันสมัยใหญ่ลงมาตุ้มอะไรอย่างเงี้ยโอ้โห ทรัพยากรน่านน้ำตรงนั้นก็เละคราวนี้เสียกันไปหมดทั้งจีนทั้งฟิลิปปินส์ไม่ต้องไปใช้ประโยชน์จากทรัพยากรที่อยู่น่านน้ำตรงนั้นเมืองจีนเขาเข้าใจในจุดนี้นะเข้าใจไหมอาวุธที่เขาใช้เลยเป็นเพียงแค่มีดค่ะจริงๆในยุคนี้ยังใช้มีดอยู่ก็ต้องบอกว่าเขาก็คำนึงถึงตรงนี้แต่ประเทศไหนที่อยู่เบื้องหลังเอก็ไม่ได้ว่าประเทศไหนนะก็ลองคิดกันตามความเป็นจริงที่มันออกมาอย่างเงี้ยประเทศไหนที่มันอยู่เบื้องหลังแล้วมันอยู่ห่างไกลจากเขตหน้าน้ำตรงเนี้ยแล้วเขาจะได้ประโยชน์ถ้าไอ้สองประเทศนี้มันทะเลาะกันแล้วเขาได้ประโยชน์เพราะเขาประเทศเขาอยู่ห่างไกลนี่คะเขาก็อยากจะใช้อาวุธที่มันรุนแรงให้มันแบบมันจะบึ้มจะอะไรมันก็ไม่ได้เกี่ยวกับประเทศเขาทรัพยากรเสียไปเขาก็ไม่ได้เสียหายอะไรมีแต่ไอ้สองประเทศนี้ก็คือจีนกับฟิลิปปินส์ที่เสียหาย ถูกไหม เพราะฉะนั้นจีนเขาใช้แค่มีดเองในการป้องกันตัวแล้วก็ดูแลตรวจยามตรงนั้น อาจจะมีปืนถ้ามันถึงคราวจำเป็นแต่เขาก็ไม่ได้ใช้ไงนะตอนนี้มันเลยเป็นแค่แบบ มันยังจิ้มจิ้มกันอยู่อ่ะ นะแล้วมันก็คาราคาซังคราวนี้มาที่ไต้หวันอะซึ่งมันเป็น หนึ่งในหัวใจของประเทศจีนไม่แพ้ฮ่องกงอ่ะฮ่องกงวันนั้นก็โดนปีนั้นโดนทำเละเทะไปเลยใช่ไหมที่ประท้วงใหญ่แล้วแบบ เมืองจีนเขาพยายามนะรัฐบาลจีนพยายามควบคุมแล้วไม่ให้มันบานปลายเพราะว่าอะไรที่ฮ่องกงเสียหายนั่นหมายถึงเลือดที่ไหลออกจากประเทศจีนเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นถ้าไม่จำเป็นจริงๆเขาก็ไม่อยากจะทำให้บ้านเมืองฮ่องกงมันเละเทะแต่ตอนนั้นมันถึงขั้นสุดเนอะเละเทะกันไปทั้งเมืองซึ่งไต้หวันตรงเนี้ย ก็เป็นหนึ่งในหัวใจของจีนเหมือนกันเป็นเลือดเนื้อประชาชนชาวจีนอ่ะ เหมือนกันเขาก็คิดอย่างนั้นแหละว่าเป็นหนึ่งในประเทศของเขาอ่ะเป็นหนึ่งในดินแดนของเขาเพราะฉะนั้น เขาก็ไม่อยากจะไป ยุ่งประเด็นอะไรที่มันจะเกิดเรื่องใหญ่อ่ะนะเขาก็เลยไม่อยากให้น้องหลิงน้องออมอ่ะไปเป็นชนวนหรือว่าเครื่องมือเราไม่รู้นี่อะไรก็เกิดขึ้นได้ในยุคนี้ นะคะเขาก็เลยขอตรวจสอบก่อนถ้าคุณช่อง3ยังยืนหยัดที่จะไปแฟนมีตที่ไต้หวันขอตรวจสอบก่อนว่าใครเป็นคนจัดงานอีเวนต์นี้ exhibitor ท่านไหนมีจุดยืนทางการเมืองยังไงเอ็นเข้าข้าง อเมริกาไหม นะเพราะตอนนี้คนไต้หวันเองก็ต้องบอกก่อนว่าแบ่งเป็นสองฝ่ายฝ่ายหนึ่งก็บอก ก็คล้ายๆก็ เอาจีนนั่นแหละจะได้ไม่ต้องเกิดปัญหาสู้รบเพราะจริงๆประเทศไหนก็ไม่อยากเกิดการสู้รบในขณะที่อีกฝั่งหนึ่งเขามีผลประโยชน์อะไรเขาก็อยากจะเอียงข้างไปทางฝั่งอเมริกาแล้วเขาก็ได้รับผลประโยชน์เพราะว่าเซมิคอนดักเตอร์ นะตัวนี้ผลิตที่ไต้หวันเป็น main หลักแล้วเขาได้รายได้จากตรงนี้ประเทศเขาว่าได้เยอะมาก เพราะฉะนั้นใครที่ได้ผลประโยชน์จากธุรกิจการค้าเซมิคอนดักเตอร์เนี้ยประชาชนเขามีการมีงานทำมีรายได้ดีๆก็เพราะมาจากธุรกิจตรงนี้ซึ่งมันส่งขายที่อเมริกาไงเพราะฉะนั้นเขาต้องเอนข้างไปทางฝั่งอเมริกาคือ การเมืองเขามันยังแบ่งออกเป็นสองฝักสองฝ่ายอ่ะเหมือนบ้านเราก็เป็นสองฝักสองฝ่ายใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นแล้ว ไม่รู้สิเขาออกคำเตือนออกจดหมายน้อยมาอย่างนี้แล้วประมาณว่าต้องถ้ายังเห็นว่าเมืองจีนน่ะเป็นฐานแฟนคลับที่สำคัญอ่ะกรุณาส่งข้อมูลต่างๆให้ทางแฟนๆชาวจีนเขามาตรวจสอบก่อนว่ามันจะไม่มีสัญลักษณ์อะไรในงานแฟนมีตหลิงออมอย่างเช่นธงชาติหรือว่าคำพูดอะไรที่มันยั่วยุว่าเป็นการแบ่งแยกอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะ มันประเด็นอ่อนไหวเยอะถ้าช่อง3คิดว่า ตัวเองไม่สามารถ control ได้อยู่ในจุดนี้อ่ะเอว่า ถ้าหลีกเลี่ยงได้อ่ะก็หลีกเลี่ยง skip ไปก็ได้นะ จริงๆก็คือเราไม่รู้ว่าใครเป็นใครแล้วตอนเนี้ย ใช่ไหม หรือว่าจะทำตามที่เหล่าแฟนคลับที่จีนแผ่นดินใหญ่เขาเรียกร้องเอาไหมล่ะช่อง3ก็ส่งไปให้เขาตรวจสอบ แต่ช่อง3ตอนนี้ก็งานเยอะอยู่แล้วอะรับไม่ทันของน้องอะอะไรที่มันมีแนวโน้มว่าจะเกิดปัญหาหรือว่าจะ skip ข้ามไปดีไหมเพราะถ้าจัดสมมุติถ้ายืนยันจะจัด แล้วถ้ามันมีประเด็นอ่อนไหวหนึ่งนะเอเห็นละ ถ้ามันเกิดประเด็นบทอ่อนไหวอะไรนิดเดียวนะเขาพร้อมเมืองจีนน่ะพร้อมจะแบนเลยนะ หนึ่งแบนขั้นเล็กๆก็คือไม่ซื้อบัตรไม่ไป ก็เหมือนที่เกิดขึ้นที่ฟิลิปปินส์อย่างเงี้ยค่ะ แล้วคุณต้องรู้นะ เมื่อไหร่ก็ตามที่หลายแฟนมีตที่คุณไปจัดต่างประเทศแล้วบัตรมันขายไม่หมดอ่ะทั้งที่ที่อื่นอ่ะคุณสร้างประวัติศาสตร์สร้างสถิติมาอย่างดีว่า เปิดขายเมื่อไหร่เป็นขายหมดขายหมดอ่ะตั๋วแย่งซื้อกันไม่ทันแต่พอมาเริ่มแล้วฟิลิปปินส์มันเริ่มนิดนึงแล้วแล้วถ้าไต้หวันซ้ำรอยเดิมอีกบัตรขายไม่หมดมันดูไม่จืดนะมันเริ่มจะเกิดกระแสที่ว่าเหมือนความนิยมน้องมันไม่ได้อ่ะมันไม่ได้ไปทั่วเอเชียจริงๆอะไรอย่างเงี้ย คือน้องเขากำลังแบบสร้างสถิติสวยๆงามๆอะไรอย่างเงี้ยเราอย่าไป นิดนึงอ่ะเพราะมันเพิ่งเริ่มมากน้องเพิ่งเริ่มออกจากจุดเริ่มต้นแค่นั้นเองและประวัติศาสตร์สถิติที่น้องสร้างมาแต่ละอย่างคือดี เป็นพรีเซนเตอร์สินค้าไหนสินค้านั้นขายหมดดี ภายในระยะเวลาแบบไม่ถึงชั่วโมงคือสถิติน้องมาดีๆแล้วอ่ะเอว่าอย่าไปทำลายสถิติน้องเลย แล้วงานไหนคือตอนนี้น้องเขางานเยอะจนรับไม่ทันอยู่แล้วอ่ะงานไหนยาก แล้วใช้เวลาทุ่มเทเยอะแล้วรายได้เท่าเดิมหรือว่าอาจจะน้อยกว่าเดิม skip ค่ะเราเลือกงานแล้วเอางานที่ได้กำไรเยอะๆรายได้เยอะๆแล้วงานง่ายหน่อย save เวลาหน่อยเนี่ยถ้าไปจัดที่ไต้หวันเอเห็นแล้วงานงอกงานงอก คือคุณต้องเอาข้อมูลต่างๆที่คุณดีว่ะแล้วไปให้กับ ทางเมืองจีนเขาตรวจสอบก่อนอ่ะมันใช่เรื่องไหมอ่ะงานมันซับซ้อนอย่าเลย เอว่านะณจุดนี้ที่น้องเขาสามารถเลือกงานได้เพราะว่างานน้องรับไม่ทันเราเลือกงานที่ง่ายแล้วเห็นชัดว่ามันไม่มีปัญหาหลีกเลี่ยงประเด็นข้อขัดแย้งทางการเมืองใดๆทั้งสิ้น นั่นแหละ นะแฟนจีนเขาประกาศมาแล้วนี่คะถ้าถึงเวลาจำเป็นจริงๆอ่ะเขาเลือกประเทศชาติเขานะอันนั้นแค่ขั้นแรกที่ว่าเขาก็แค่ไม่ซื้อตั๋วที่ไต้หวันก็แค่นั้นเองก็บัตรขายไม่หมด แต่เอกลัวมันจะหนักกว่านั้นสิถ้ามันไปขั้นรุนแรงกว่านั้นคือเขาบอกแล้วไงเขาเลือกประเทศจีนแล้วน้องหลิงน้องออมอาจจะไม่ได้เกิดที่ประเทศจีนอีกต่อไปคือแฟนคลับจีนเลิกสนับสนุนเลยนะ เขาใช้คำนี้เลยนะ ถ้ามันเป็นประเด็นอ่อนไหวจริงๆอ่ะเขาก็น้องหลิงน้องออมเขาก็เลิกนะเขาไม่เอา เนี่ยเขาใช้คำนี้นะหากมีสิ่งผิดปกติเกิดขึ้นจริงๆช่อง3ประเทศไทยอาจจะเผชิญกับความเสี่ยงที่จะสูญเสียตลาดจีนทั้งหมด เพราะเราเชื่อว่าไม่มีไอดอลอยู่เหนือประเทศเราดังนั้นโปรดใส่ใจกับปัญหานี้เมื่อเผชิญกับอำนาจอธิปไตยของชาติและความสมบูรณ์ของดินแดนไม่มีความเป็นไปได้ของการทดลองและข้อผิดพลาดเลยก็คือหมายความว่า เขาไม่เห็นถึงความจำเป็นที่ว่าช่อง3จะต้องไปทดลองตลาดดูว่าเป็นยังไง ในสถานการณ์ที่ค่อนข้างล่อแหลมอย่างนี้ไม่มีความจำเป็นที่จะไปทดลองตลาดดีไหมไปไต้หวันลองดูอะไรอย่างเงี้ย เขาบอกอย่าไปทดลองเลยค่ะนะ เราจะปกป้องอธิปไตยและความสมบูรณ์ของดินแดนของประเทศอย่างแน่วแน่เสมอและยึดมั่นในหลักการของจีนเดียวเหนือสิ่งอื่นใด นะ คนไทยควรเลียนแบบตรงนี้ของคนจีนแล้วก็ประเทศอื่นๆเขาก็อย่างนี้กันทั้งนั้นนะคะประเทศชาติเหนือสิ่งอื่นใด เราต้องรักไทยใช้ของไทยอุดหนุนคนไทยอย่างช่อง3ถ้าประเด็นนี้ค่อนข้างอ่อนไหวและล่อแหลมแล้วมันเสี่ยงกับตลาด แฟนเบสหลักของเราเลยอ่ะที่มีกำลังซื้อสูงอ่ะเปิดขายอะไรมาเป็นหมดเป็นหมดเลิกหลีกเลี่ยงดีกว่าหลีกเลี่ยงไม่ได้ว่าถ้าแฟนคลับไต้หวันมาอยู่ตรงนี้แล้วอยากจะเห็นหลิงออมต้องขอประทานโทษด้วยในความเห็น A skip ดีกว่าเพราะตอนนี้น้องเลือกได้ เลือกอะไรที่ทำแล้วง่ายๆไม่ล่อแหลมไม่เสี่ยงกับอนาคตของน้องเองมองให้มันยาวๆมองให้มันยาวๆนะคะอ่ะแต่ละคนมีความคิดเห็นว่ายังไงกับ คลิปนี้ก็มาร่วมคอมเมนต์กันได้แถมอีกนิดนึงวันนั้นที่คุณดิวก็มีพูดออกมาด้วยหรือน้องออมบอกว่าจะมีไปเวียดนามใช่ไหมน้องออมมั้งบอกว่าไปเวียดนามอ่ะน้องออมบอกมาอย่างนี้ใครไม่ได้ดูคลิปนั้นอ่ะเนี่ยค่ะ
มีโปรเจกต์ไป fan meet ที่ประเทศไหนอะไรยังไงบ้างคะ
ก็เพิ่งกลับมาจากฮ่องกงแล้วก็มาเก๊าค่ะ ก็ถัดไปก็จะเป็นฟิลิปปินส์เวียดนามอะไรอย่างงี้เวียดนาม
น้องออมก็จะหลุดอย่างเงี้ยก็ไม่รู้จริงไม่จริงอ่ะแต่หลุดออกมาจากปากน้องออมอ่ะก็คงจะจริงแหละเพราะครั้งก่อนฟิลิปปินส์อ่ะก็หลุดออกมาจากปากน้องออมแล้วก็จริงเวียดนามก็ออกมาจากปากน้องออมก็คงจะจริงแหละเวียดนามนี่ก็เป็นอีกหนึ่งประเทศที่ค่อนข้างอ่อนไหวคล้ายๆฟิลิปปินส์นะเพราะเวียดนามเราต้องยอมรับว่าเขาก็เอียงไปทางฝั่งตะวันตก แต่มันก็ยังไม่เท่าประเด็นอ่อนไหวเหมือนไต้หวันนะแต่เวียดนามนะถ้าจะเจอปัญหาก็ออกแนวสไตล์เดียวกับทางฟิลิปปินส์บางทีไปจัดแล้วอาจจะ จัดได้ไหมจัดได้แต่ใหญ่ๆอย่าแบบเอาไป hall ใหญ่ที่สุดในประเทศอะไม่ต้องฟิลิปปินส์เขากะฟันเลยไงจัด hall ใหญ่ที่สุดในประเทศเขาแล้วมัน hall ใหญ่ไปจริงๆถ้า hall เล็กหน่อยบัตร fan meet น้องหลิงน้องออมก็โอเคแหละก็คือเราต้องคิดว่าประเด็นที่ว่าถ้าแม่จีนไม่ได้บินมาช่วย support fan meet ของเราอะเราจะต้องขายให้หมด ในประเทศของเราเองว่าแฟนคลับของน้องหลิงน้องออมที่เวียดนามมีเท่าไหร่แล้วก็จัดสถานที่ประมาณเท่านั้น นั่นแหละเวียดนามก็เป็นหนึ่งประเทศที่ค่อนข้างอ่อนไหว เนาะ ก็เดี๋ยวมารอดูกันละกันว่าช่อง3จะ response เกี่ยวกับ issue นี้ยังไงประเด็นนี้ค่อนข้างอ่อนไหวและล่อแหลมส่วน A หรอ A แนะนำว่า skip ค่ะไต้หวันนี้ skip เลยไม่ แม่จีนเสนอแล้วบอกว่าก็เวียนกลับมาฮ่องกงมาเก๊าอีกรอบก็ได้หลายๆรอบก็ได้จริงๆช่อง3ก็มี plan จะกลับไปอยู่แล้วแหละที่มาเก๊ากับฮ่องกงใช่ไหมคะเห็นบางคอมเมนต์เขียนมา นะ ก็นั่นแหละค่ะ skip ตรงไหนได้ก็ skip ถ้ามันจะเสี่ยงมากๆอ่ะก็ด้วยความรักและเป็นห่วงน้องหลิงน้องออมเนาะอันนี้น้องแค่เพิ่งออกจากจุดสตาร์ทเองอะแล้วก็สถิติอะไรพวกนี้เป็นเรื่องสำคัญ อย่าให้ต้องแบบเสียสถิติเรื่อยๆอะภาพลักษณ์น้องจะค่อยๆแบบ มันดูแล้วมันเนาะบัตรขายไม่หมดมันก็ฟังแล้วมันก็ไม่ค่อยดีอะอ่ะนะสำหรับคลิปนี้จบลงตรงเท่านี้ละค่ะสำหรับคลิปหน้ามาคอยติดตามรับชมกันนะคะ ว่าจะเป็นเรื่องราวอะไร ขอบพระคุณที่รับชมค่ะ